นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนนั่งลงครับ วันนี้ใครขาดเอ่ย
โยธาธิปานน้อย โยธาธิปานน้อยขอลานะครูปวดท้อง
ครับผม โยธาธิตคนเดียวเนาะผู้ชายขาดหนึ่งคนนะคะวันนี้เป็นยังไง ครูจะมีเรื่องเล่าคือหนึ่งวันนี้ มีนักเรียนเกิดอุบัติเหตุเนาะคือเดินไม่เดินตรงทางอ่ะไปเดินตรงที่เขาก่อสร้างเขาเก็บเอาไว้มันก็เลยมีการ กระเบื้องหรือเศษของก่อสร้างก็จะเกี่ยวไปหน่อยเพราะนั้นนักเรียนก็ควรจะเดินในทางที่ ไม่มีสิ่งกีดขวางเนาะและไม่ควรไปเล่นใกล้ๆสิ่งก่อสร้างนะคะเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายเนาะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกัน ในเรื่องของ อะไรอย่างที่บอกแต่ก่อนที่เราจะเรียนเราจะมีการรีแลกซ์ผ่อนคลายเตรียมความพร้อม โดยการมาเต้นขยับกายกันนิดหน่อย นี่กฎกติกาของเราก็คือกลุ่มไหน เต้นดีเต้นมันเต้นสวยเต้นพร้อมเพรียงเรามีรางวัลให้อยู่ในกล่องสุ่มนี้ โอเคไหมทุกคนยืนขึ้น ทุกคนยืนขึ้น ยืนขึ้นเต็มที่พร้อมนะ 1 2 3 มือ ต้องมัน เช็ค อ้าวพิมพ์ อ้าวก้มมัน โอเค เต้นเก่งทุกคนเลยนั่งลง เดี๋ยวให้รางวัลทุกคนเลยเดี๋ยวให้รางวัลทุกคนเลย ต่อไปนี้ เราจะมาเรียนกันเรื่อง ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะเราจะเรียนเรื่องข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นก่อนที่เราจะมาเรียนในเนื้อหาของข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นคุณครูถามนักเรียนก่อนว่านักเรียนเคยดูข่าวไหม เคยดูโฆษณาไหม เคยอ่านข่าวไหม เคยอ่านโฆษณาไหม เมื่อเราเคยอ่านข่าวอ่านโฆษณาอ่านเนื้อเรื่องหรือฟังคนอื่นพูดคนอื่นเล่า เราต้องแยกแยะให้ออกว่าอันไหนที่มันเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงและอันไหนเป็นความคิดของคนเล่าหรือคนเขียนหรือคนอ่าน เนาะเราจะมาแยกให้ออกกันในวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยจะมาเรียนเรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกันนะครับข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นก่อนที่เราจะมาเรียนในเรื่องข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นคุณครูมีรูปให้ดูหนึ่งรูปนะคะ เรามาดูซิรูปอะไรเอ่ย น่ารักไหม รูปแมวน่ารักเนาะถ้าน่ารักสังเกตในรูปให้ดีเดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าจะทำอะไรเดี๋ยวก่อนที่จะทำอะไรครูแจกธงก่อนวันนี้เรามีธงนะแต่ไม่ใช่ธงของร้านตีน้อยนะที่แบบต้องโบกธงแล้วคน รถหุ่นยนต์จะมาเสิร์ฟอาหารไม่ใช่นะอันนี้เอาไว้ก่อนกลุ่มละหนึ่งเดี๋ยวจะบอกว่าธงนี้เอาไว้สำหรับทำอะไรอย่าไปแกะอย่าไปเล่นมันเด้อลูกเพราะว่ามันบอบบางมันทำจากวัสดุธรรมชาติ ที่ครูเอา ถุงใส่ผงซักฟอก มาทำเป็นธงนะฮะ เดี๋ยวจะบอกว่าธงเอามาทำอะไร ธงก็คือ เดี๋ยวเราจะเล่นเกมฟังนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันว่า คุณครูใช้นักเรียนทุกคนในแต่ละกลุ่มได้กระดานไปหรือยัง รีบจับกระดานเลย จับกระดานวางให้พร้อม ปากกาให้พร้อมเช็คที่ว่าปากกาติดไม่ติด ติดไหมฮะโอเคนะฮะเมื่อปากกาติด เสร็จเรียบร้อยแบ่งออกเป็นสองส่วน ยืมอันหนึ่ง ขีดเส้นเลย ขีดเส้นกับกระดานแบบนี้เลย แบ่งเลย แบ่งครูแบ่งสวยๆเนาะตรงมากเลยค่ะแบ่งตามครูเลยแบ่งให้เป็นสองฝั่ง แบ่งเลยนะโอเค คือ ฟังนะคะ แบ่งเสร็จหรือยัง เราจะแบ่งกระดานออกเป็นสองฝั่ง นะครับเสร็จแล้ว คุณครูจะมีข้อความขึ้นบนจอ ให้แล้วให้นักเรียนนั้น แบ่งข้อความจากบนจอออกเป็นสองฝั่ง ว่าข้อความที่ขึ้นบนจอนั้นน่ะ มันฝั่งไอ้ข้อความไหนอยู่ในกลุ่มเดียวกันเอาไว้ฝั่งหนึ่งกลุ่มไหนอยู่กลุ่มเดียวกันก็เอาไว้อีกฝั่งหนึ่งกลุ่มไหนเขียนเสร็จก่อน กลุ่มไหนเขียนเสร็จก่อน ตรวจทานเรียบร้อยยกธงขึ้น ถ้ากลุ่มที่คนอื่นเขายกธงขึ้นแล้วกลุ่มอื่นๆวางปากกาไม่มีสิทธิ์เขียน นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่านักเรียน ได้ไหม นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเฉลยกันว่าถูกหรือเปล่าเนาะอ่ะพอไหมครับ ข้อความขึ้นเขียนเลยนะ ข้อความขึ้นเขียนแบ่งออกเป็น2กลุ่มเลยนะ เริ่ม เห็นไหมครับ กลุ่มไหนเขียนเสร็จก่อนยกธงขึ้น กลุ่มอื่นๆวางปากกา เราจะแบ่งข้อความ6ข้อความ6ประโยคให้ออกเป็น2กลุ่ม เร็ว เอ๊ะข้อความไหนน่าจะอยู่ด้วยกันข้อความไหนมันจะอยู่ด้วยกัน อ้าวเราช่วยกันช่วยกันแต่ละกลุ่มช่วยกัน ต้องช่วยกันนะถ้าเราไม่ช่วยกันงาน ไม่เกิดนะบางคนอาจจะเขียนฝั่งนึงอีกคนจะเขียนฝั่งนึงปากกามีหลายด้านปากกามีหลายด้านเอาเลยเร็ว เลย กลุ่มไหนเสร็จแล้วยกธงขึ้นนะ เอาช่วยกันเขียนนะ มันมีอยู่6ประโยค6ข้อความ ดูซิว่า ข้อความไหนมันน่าจะอยู่ มันน่าจะอยู่กลุ่มเดียวกันข้อความไหนมันจะอยู่ กลุ่มเดียวกัน กลุ่มไหนเสร็จยกธงนะครับ กลุ่มไหนเสร็จเรียบร้อยยกธงนะ กลุ่มหนึ่งได้เยอะแล้วนะ กลุ่มนู้นก็ได้เยอะแล้ว กลุ่มนั้นจะคิดนาน กลุ่มไหนเสร็จเรียบร้อยลองตรวจทานดูแล้วยกธงขึ้นเลย กลุ่มนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยกธงไว้เพื่อนๆวางปากกา คนอื่นวางปากกา เสร็จเรียบร้อยแล้วส่งตัวแทนออกมากลุ่มละ1คนมายืนตรวจดูของเพื่อนว่าถูกไหมเวลาครูจะเฉลยบนหน้าจอลุก1คน ฟ้าจะตรวจกลุ่มไหนฟ้าไปดูกลุ่มนี้กลุ่มนั้นใคร ไม่ได้ตรวจหรอกมายืนดูว่าเพื่อนเขาตรวจถูกไหมเพื่อความ ไม่ต้องถือกระดานไว้ให้เพื่อนหนูเดินไปดูกลุ่มอื่นแล้วกลุ่มนี้ก็ขอตัวแทน1คนมาดูกลุ่มฟ้า เอาธงไม่ต้องยกแล้วเอาลง ปิ่นไปยืนดูว่าเพื่อนเขาเขียนถูกไหม สลับกันกลุ่มนู้นสลับยัง สลับแล้วนะ พีรวิทย์อยู่กลุ่มนี้โอเคพร้อมตรวจ ตรวจนะ พร้อมนะครับ อุ้ย แมวเป็นสัตว์สีเท้า ดูกฎก่อนว่าอย่าเพิ่งพูดถูกถ้ามันรวมกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันถูกหมด อันนี้ แมวสีขาวเป็นแมวน่ารัก อีกกลุ่มหนึ่ง อีกอันหนึ่ง อ่ะตรวจเลย กลุ่มไหนตรวจได้กี่คะแนนเขียนไปด้วย เขียนไปเลยได้กี่คะแนนเพื่อนได้กี่คะแนน กลุ่มได้กี่คะแนน เสร็จแล้วกลับมาที่ใครที่ตรวจให้เพื่อนเรียบร้อยแล้วกลับมานั่งที่เดิม กลับมาที่เดิมเลยแต่ละคนกลับมาที่เดิมที่ตรวจเสร็จยัง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า โอเคนะคะตรวจเสร็จแล้วเนาะ ใครได้ ถูกหมดเลยกลุ่มไหนถูกหมดเลยกลุ่มนี้แล้วกลุ่มนี้ยกธงด้วยใช่ไหม กลุ่มนี้ได้กี่คะแนน กลุ่มนี้ได้กี่คะแนน กลุ่มนั้นได้กี่คะแนน กลุ่มนี้ได้กี่คะแนน1คะแนนไม่เป็นไรสะสมไว้ก่อนกลุ่มนี้ได้แล้วนะ1 1 1 1นะ รับรางวัลเลยไหม มีของขวัญนะเก็บไว้ก่อนใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ว่าทำไมเราถึงแบ่งกลุ่มได้แบบนี้เรียนดูนะว่าทำไมเราต้องแบ่งกลุ่มได้แบบนี้เรามาดูกัน ไม่มาเลยมา วันนี้เกิด ขัดข้องนิดหน่อยมาดู แมวเป็นสัตว์สีขาว นักเรียนว่า ใช่ไหม
ใช่
ทำไมใช่ล่ะ เพราะว่าเราเรียนมาเราเห็นมันเป็น สัตว์เราเห็นกับตาแล้วมันสมเหตุสมผลสมจริงใช่ไหมโอเคอันนี้ ถูกต้องนี่ถูกต้องนี่คือกลุ่มแรกเนาะอันนี้ อ่านสิ
แมวสีขาวเป็นแมวที่น่ารักที่